สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายค่ะ ที่พาท่านผู้ชมชมโบราณสถานทางน้ำนะคะ วัดทางขวามือที่ท่านผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้ก็คือ วัดศาลาปูน วรวิหารค่ะ เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ไม่มีหลักฐานระบุ ปีที่สร้างและผู้สร้างที่ชัดเจน เคยเป็นวัดร้าง หลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2ค่ะ ได้รับการบูรณะในสมัยรัชกาลที่3และรัชกาลที่4ค่ะ ปัจจุบันเป็น อาราม หลวงชั้นโท โบราณสถานที่สำคัญเช่น พระอุโบสถ พระปราง เจดีย์และพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ก็คือหลวงพ่อแขนลายค่ะ วัดที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นในลำดับถัดไปก็คือ วัดพรหมนิวาสวรวิหารค่ะ เดิมชื่อวัดขุนยวน สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2270 สร้างโดยขุนที่เป็นแม่ทัพชนะศึก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้มีการปฏิสังขรณ์วัดนี้ เมื่อครั้งทรงผนวดและได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า วัดพรหมนิวาสและได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงในปีพ.ศ. 2485 ค่ะ ฝั่งซ้ายมือเป็นอนุสรณ์สถานปรีดีพนมยงค์ค่ะ ปรีดีพนมยงค์เกิดที่อยุธยา เป็นลูกชาวนาค่ะ และเป็นบุคคลสำคัญในการพัฒนาเกาะเมืองอยุธยา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ริเริ่มวางแผนและดำเนินการปรับปรุงเกาะเมือง สร้างถนน สะพานปรีดีธำรง สร้างอาคารราชการ และวางระบบสาธารณูปโภคต่างๆ เพื่อฟื้นฟูเมืองให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะ โบสถ์สีเหลืองๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นโบสถ์วัดนักบุญยอแซฟ เป็นโบสถ์คาทอลิกที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชในปีพ.ศ. 2209 เป็นศูนย์กลางของคริสตชนในกรุงศรีอยุธยา ถูกทำลายในสงครามและได้รับการบูรณะใหม่หลายครั้ง โบสถ์หลังปัจจุบันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นอาคารทรงโรมาเนส สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2426 ถึง 2434 ค่ะ
หลังคาขาวๆนี่อะไรคะ
เป็น คล้ายๆกับ พวกสำนักแบบว่าสงฆ์อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นหอพักอะครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ยังไม่เคยเห็นเขาทำการอะไรเลย เกี่ยวกับพวกอิสลามนะครับ เพราะว่าเขาฝั่งนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอิสลามกันทั้งนั้นเลยครับ ฝั่งโน้นนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกอิสลามกัน หลักๆเลย จะมีโบสถ์คริสต์มีอะไรโรงเรียนโยเซฟอะไรอยู่ฝั่งโน้น
ขณะนี้เรือของพวกเราล่องอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ด้านซ้ายมือของแม่น้ำเจ้าพระยาท่านผู้ชมจะเห็นซาก เรือล่มของชาวมุสลิมค่ะ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 29 คนค่ะ
เนี่ยครับเป็นเรือที่เขาที่ผมบอกว่ามีพวกอิสลามตายเรือจอดอยู่นี่ครับ ครับผม ใช่ครับ ที่ช่วงที่มีที่เขาแห่เขาจะมีเดือนแห่ที่เขาถือศีลอะไรกันประมาณนี้ครับ ที่ท่าข้ามเรือ ส่วนใหญ่พวกเด็กนักเรียนพวกแบบว่าทำงานทำอะไรจะข้ามเรือนี้ มานั่งรถทำงานมาไปโรงเรียนกันครับ จะได้ไม่ต้องอ้อม
ทางฝั่งด้านขวามือของแม่น้ำเจ้าพระยาก็คือวัดขุนพรหมค่ะ ซึ่งมีท่าเรือข้ามฟากอยู่ที่หน้าวัดนะคะ ชุมชนแถบวัดขุนพรหมมีชื่อเสียงทางด้านผลิตผ้าพิมพ์มาตั้งแต่อดีต เนื่องจากผู้คนในสมัยกรุงศรีอยุธยานิยมมอบผ้าลักษณะต่างๆให้แก่กัน เพื่อแสดงถึงฐานะและตำแหน่งของผู้สวมใส่ พระเจ้าแผ่นดินก็ทรงมอบผ้าให้เป็นบำเหน็จรางวัลแก่ข้าราชการที่ทำความดีความชอบให้แก่บ้านเมือง จากข้อมูลของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ระบุว่าวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2100 ค่ะ อาคารหลังคาสีเขียวๆที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือ มัสยิดอิสลามวัฒนาค่ะ วัดที่ท่านผู้ชมจะได้ชมในลำดับถัดไปก็คือวัดพิชัยสงคราม เดิมชื่อวัดพิชัย สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพ.ศ. 1900 มีบทบาทสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในฐานะจุดที่พระยาวชิรปราการ ต่อมาก็คือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวบรวมกำลังพล และตีฝ่าวงล้อมพม่า เพื่อกอบกู้เอกราช ภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดนี้ร้างจนกระทั่งในสมัยรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัชกาลที่ 4 และรัชกาลที่ 5 จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดพิชัยสงคราม เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและรำลึกถึงชัยชนะในการกอบกู้เอกราชค่ะ ปิดท้ายคลิปนี้ด้วยเรือขนสินค้าในลำน้ำเจ้าพระยาที่ผ่านอยุธยาค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ